เดี๋ยวสวัสดีครับพอดีวิ่งมาปุ๊บเจอ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คนหนึ่งพี่คนหนึ่งก็บอกว่าเป็นขี่มอเตอร์ไซค์มาช่วยแมวนะครับ อันนี้แมวอยู่หน้าเทวสถานโบสถ์พราหมณ์เนาะ พี่เขา มาช่วยดูแลแมวที่บาดเจ็บเนาะ โอ้นี่มันไปกัดกับใครมาหน้าเวอร์เลย
มันแผลติดเชื้อครับผม
สงสารน้องแมวนะ
ครับผม
แล้วนี่คือขับรถไปแล้วก็เจอแมวแล้วก็ช่วยอย่างเงี้ย
ครับเจอแล้วก็ช่วยพอดีผมมียาอยู่แล้วครับผม
เป็นอะไรนะ
ครับผมเป็นพนักงานราชการอยู่ที่ปลัดกลาโหมครับ
อ๋อนี่เป็นทหารนะครับโอ้จิตใจงามมากนะ
ครับ
นี่ขี่มอไซค์มาหลังมอไซค์ก็มีอาหารแมว มีอุปกรณ์ช่วยเหลือแมวนะขี่โอ้บิ๊กไบค์เนาะ ผมก็งงเห็นคนจอดรถอยู่แล้วก็นั่งยองๆผมก็ว่าทำอะไร ปรากฏว่ามาช่วยแมวโอ้น่ารักมากครับ นี่แหละคือคนมีอันนี้ง่ายๆพอดีวิ่งผ่านมาก็เลย แล้วโอ้มันจะไปรอดไหมเนี่ยหน้ามันเยินเหมือนเลย
รอดอยู่ครับก็คืออย่างน้อยเราได้ยาในระดับหนึ่งแล้ว
คืออย่างน้อยช่วยรักษาเขาก่อนนะแผล
ครับในระดับหนึ่งแล้วแมวเขาก็จะฟื้น
โอ้น่ากลัวนะผมไม่หมูหน้าเละเลยเนี่ยแมวสงสาร
ครับเขาจะฟื้นทรงตัวได้ในระดับ
แล้วทุกเช้านี่คือวิ่งหาแมวอย่างนี้ทุกเช้าเลยเหรอ
ก็คือให้อาหารแมวตามจุดที่ว่าเป็นแมวจรครับ
ทำไมตอนแต่ว่าแต่เดี๋ยวต้องไปทำหลับทำหมันให้มันเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวก็ทำหมันพี่ลองแบบมูลนิธิคุณหมอฝึกงานท่านไหนก็มาเปิดบูธตามชาวบ้านได้นะครับผม
โอเคเดี๋ยวจะกำลังมีนโยบายอยู่ต้องทำหมัน
โอ้ยสาธุพี่ครับผมสาธุผมพี่มีความสุขความเจริญนะพี่นะ
ใช่ใช่ ตกลงปัญหาแมวเยอะกว่าปัญหาหมาใช่ไหม
ก็ปัญหาแมวจรเราก็แก้ได้ก็คือ เปิดศูนย์ทำหมันฟรีจบเลย
ต้องทำหมันฟรีใช่ใช่
ทำหมันฟรีส่วนรักษาก็เป็นเรื่องเราก็เป็นเรื่องต้น
แล้วนี่เราวนแถวไหนเนี่ยวนรอบ
วนรอบสนามหลวงครับ
แล้วมีเยอะไหมมีเยอะกี่ตัว
ก็ผมเห็นมีพี่ๆก็ให้ตามวัดตามซอกตามซอยก็พอสมควรแต่ถ้าเราทำหมันเชื่อไม่เกิน2
โอ้
ปีปัญหานี้จบเลย
ครับทำหมัน2 ปีก็จบนะ
จบเลยไม่มีเหลือเลย
ต้องไล่ทำหมัน
ครับผม
ได้โอ้น้องแมวเดี๋ยวดูเอาน้องแมวให้จบก่อน
ครับผม
โอ้นี่มันจะรอดเหรอเนี่ยผมเห็นหน้าแล้วน่ากลัวมากเลยนะ
รอดอยู่ครับเฮ็ดก็คือเราอันนี้คือถ้าเราดูอาการออกก็คือเป็นแผลที่ติดเชื้อแล้วก็เราหยอดตาแล้วก็ทายาฆ่าเชื้อ
ครับ
ก็จะแห้งแล้วก็จะดีขึ้น
แล้วน้องนี่จะทำไมเป็นหมอป่ะหรือว่าไง
ผมพอดีคุณหมอท่านสอนผมก็ไปช่วยงานท่านบ่อยคุณหมอเวลาจิตอาสาครับท่านก็แนะนำยาตัวนั้นยาตัวนี้ใช้รักษา
อ๋อ โอเค แล้วยังไงเราก็ปล่อยแล้วให้กินข้าวอย่างตัวเนี้ย
ก็นี่เดี๋ยวทานอาหารตรงนี้ครับผมเดี๋ยวทาน
อ๋อนี่คือให้อาหารไปหน่อยนะโอเคครับ
ครับเขามาทานอาหารแล้วเดี๋ยวก็
เดี๋ยวจะดูเรื่องทำหมันให้นะ
ครับผมสาธุพี่สาธุ
โอเค ดีครับแล้วมีอะไรแนะนำไหมเนี่ยนี่เป็นทหารนะเนี่ยเดี๋ยวเข้าเวรที่สำนักปลัด
ครับผม ครับผม
เข้ากี่โมงครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวเข้าตอน2 โมงครึ่งครับผม
อ๋อนี่คือวิ่งดูแมวก่อน
วิ่งดูแมวก่อนตอนตี 3นะครับวิ่งตอนตี 3ทุกวัน
ตั้งแต่ตี 3เลย
ครับผม
โอ้ขยันมากเลยนะครับจิตใจดีมากเลยนะ
ครับ มา ให้อาหารแมวให้อะไรพวกนี้
สงสารนะเนี่ยโอ้ไปได้อะยังมีแรงอยู่ไม่เป็นไรปล่อยไป
ครับผมแล้วก็
มันโดนอะไรกัดเนี่ย
มันเป็นแผลติดเชื้อครับผม
ตัวนี้เคยเห็นนานแล้วเหรอ
เห็นประจำแต่ว่าไม่ค่อยมีคนให้จับแมวก็คือแบบเขาแบบจับมันไม่ค่อยได้แต่ว่าผมมีเทคนิคนะครับ
แล้วเราจับได้ เหรอ
ผม
แล้วไม่ต้องใส่ถุงมือไม่กลัวเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราก็แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ
โอเคต้องระวังนะไม่รู้มันฉีดวัคซีนมันเนี่ย
ครับผม
ครับ อ้าวโหนี่ครับเราเห็นแต่เช้าเราเห็นสิ่งดีๆนะ
ครับผม
เป็นน้องทหารนะมาช่วยดูแลแมวขับมันไปแล้วอ้าวก็เดินได้ดีนะ
ไป ครับผม
ไปน้องเหมียวโชคดีนะลูกโอ้
ครับสาธุนะครับพี่พบกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะนี่เอาดูหน้า
ครับผมครับ
คน นี่คือฮีโร่ตัวจริงครับ
ครับผม
ทหารนะทหารไทยน่ารักครับ
สวัสดีครับผม
แล้วเดี๋ยวขี่ไปไหนต่อเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะไปให้การจุดข้างหน้าต่อแล้วเดี๋ยวก็กลับที่พักครับผม
โอเคพักที่ไหนครับเนี่ย
ครับผมพักที่แฟลตรดครับ
อ๋ออยู่ในกรมทหารนะแค่นี้เองเดี๋ยวผมก็วิ่งผ่าน
ครับ
โอ้น่ารักนะทหารดีๆครับดีครับ
ครับ ยินดีครับแบบเมืองไทยเราแบบช่วยกันแบบสิ่งแบบเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ครับก็ช่วยเหลือกัน
ใช่นะนี่ก็เขาทำแบบไม่มีใครดูนะเพราะถ้าผมวิ่งไม่ผ่านก็ไม่เห็นหรอกนะ
ครับ
ไม่มีใครรู้ก็ทำแบบปิดทองหลังพระจริงๆเนาะ
ก็คือยาเราก็จะมีติดกระเป๋าไว้แล้วก็อาหาร
มีเข็มฉีดยาไอ้นี่ที่ป้อนยาเหรอ
ครับตอนนี้ก็เป็นยาวิตามินเพิ่มเสริมภูมิแมวแล้วก็
อ๋อ
สลิงเอาไว้ให้น้ำให้นมแล้วก็พวกยาหยอดตายาฆ่าเชื้อ
ดีนะ โอเคครับน่ารักเนาะ ขอบคุณมากเลยนะน้องขอบคุณมาก
ครับผมครับ
แล้วมีอะไรแนะนำอีกเมื่อกี้พูดเรื่องรถอะไรนะนักเรียน
โอ้อยากให้มีเรื่องแบบป้ายแบบเวลาตามโรงเรียนนะครับป้ายแบบขับรถเบาๆก็จะมีรูปน้องหมาน้องแมวเหมือนเมืองไทยเราอ่ะแล้วก็เป็นต่างประเทศอ่ะที่ว่ามีอะไรข้ามอะไรน้องหมาน้องแมว
ครับให้ขับช้าๆแถวโรงเรียนนะ
ใช่ครับรณรงค์กันนะผมก็สงสารบางทีมีรถเหยียบรถอะไรเงี้ย
โอเคโอเค
แล้วก็ทำหมันน้องหมาน้องแมวก็พอฟรีตามบูธเยอะๆ ปัญหานี้หมดเลยไม่เกิน 2 ปีเท่านั้นนะผม
โอเคครับ แล้วดูแต่ดูหมาหรือดูแมวเนี่ย
ดูน้องหมาน้องแมวด้วยก็เห็นแล้วก็มี
ตกลงเป็นทาสหมาหรือทาสแมว
ก็ช่วยครับทั้งสองเลย
ช่วยกันทั้งคู่นะโอเคครับโอ้ไม่น่าเชื่อเนี่ย
ครับผมครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมาชวนมาทีได้ไหมมา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ ครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
โอเคแข็งแรงมากขอบคุณนะโอ้นี่ครับ
ต้นใหม่ครับสวัสดีครับ ครับผม
คนขับบิ๊กไบค์แต่จิตใจงดงาม บัดโอ้โห คุณก็ไม่บอกนะเป็นทาสแมวเนี่ย
ครับ
ได้เลยครับมาขอบคุณนะครับพี่ทหาร
ครับผมครับสวัสดีครับ
นะครับโอ้น่ารักมากเอาขับดีๆนะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้น่ารักครับ
ครับเป็นกำลังใจนะพี่สู้ช่วยกันครับ
ช่วยกันนะช่วยกันนะโอ้น่ารัก โอเคครับถ่ายออกมาดียินดีครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับโอ้ เห็นสิ่งดีๆแต่เช้านะ เนี่ยผมว่าเนี่ยเรื่องน้อยๆทำดูแลคนใกล้ตัวดูแลอะไรก็ได้ครับผมว่าทำสิ่งดีๆแล้วก็สังคมมันก็จะไปได้โอเคได้พลังบวกวันนี้เรารับพลังบวกจากพี่ทหารเขานะโอเคไปผมไปวิ่งต่อก็คงจบไลฟ์สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีน่ารักดีทาสแมวโอเคครับไปก่อนนะแล้วเดี๋ยว วิ่งก่อนนะเดี๋ยวสายเจอกันถ้ามีเรื่องจะไลฟ์อีกนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ